รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟิตให้เฟิร์มนะคะ รายการที่จะนำทุกท่านมาดูแลสุขภาพร่างกายกับดิฉันครูแอน Fit to Fly Studio ค่ะ กับหลักสูตร Wellness Yoga Fly ไทยสำหรับวันนี้นะคะ แม่เมย์ค่ะ อายุ 66 ปีค่ะ จะมาเป็นผู้เรียนให้เรานะคะ ในตอนที่ 2 นะคะ ขอเชิญแม่เมย์เลยค่ะ แม่เมย์นะคะเป็นเคสปกติทั่วไปนะคะ ข้อควรระวังจะเป็นเรื่องของข้อต่อเท่านั้นนะคะ ซึ่งห้ามออกกำลังกายโดยไปกระทบกระเทือนกับข้อต่อนะคะ คุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถทำพร้อมกันได้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้มีผ้าแฮมมอกแบบนี้นะคะ ให้ใช้เก้าอี้นะคะ ในการออกกำลังกายไปพร้อมกันได้นะคะ เริ่มแรกนะคะ จะเป็นเรื่องของระบบลมหายใจก่อนนะคะเหมือนเดิมนะคะ คุณแม่เมย์ค่ะ เอามือจับไว้ที่ใต้กระบังลมนะคะ คุณผู้ชมทางบ้านสามารถทำตามได้เลยนะคะ หายใจเข้าทางจมูกท้องป่องค่ะ ลึกๆ หายใจออกทางปากท้องแฟบยาวๆ ดีค่ะ หัวไหล่ไม่เกร็งนะคะ หายใจเข้าทางจมูกลึกๆ ท้องป่อง หายใจออกทางปากท้องแฟบยาวๆ ขอแบบนี้นะคะ อีก3ครั้งค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ฝึกหายใจบ่อยๆนะคะ จะได้หายใจได้ยาวๆนะคะ การหายใจยาวๆมีประสิทธิภาพที่ดีกับร่างกายในการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากนะคะ ขออีกหนึ่งครั้งค่ะ ดีมากเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวเชิญแม่เมย์นะคะที่ด้านหลังผ้าเหมือนเดิมนะคะทีนี้เราจะมา warm up กันเล็กน้อยนะคะแม่เมย์จับผ้าเลยนะคะ กางขานะคะให้กว้างกว่ากระดูกสะโพกเล็กน้อยนะคะ โอเคค่ะหายใจเข้าทางจมูกลึกๆนะคะหายใจออกเขย่งเท้าขึ้นสองข้าง up และวาง ขอ10 ครั้งค่ะ up และวางต่อนะคะ ผู้ชมทางบ้านนะคะสามารถใช้นะคะโต๊ะหรือเก้าอี้แทนได้นะคะ พยายามให้น้ำหนักนะคะอยู่ที่หน้าท้องไปเรื่อยๆเลยค่ะนับให้ด้วยนะคะเท่าไหร่แล้วคะ ใช้หน้าท้องเกร็งเยอะๆนะคะหัวไหล่ไม่ต้องเกร็งค่ะ มือนะคะเราสัมผัสผ้าให้เป็นที่ประคองเฉยๆนะคะ
7
ดีค่ะ
8
ดีค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะแม่เมย์นะคะทดลองการ
9
ใช้ทีละข้างในการ
10
balance แล้วนะคะครั้งนี้ครูแอนก็เลยลองสองข้างดูนะคะก็ทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะทีนี้หมุนหัวไหล่ข้อมือเล็กน้อยนะคะหายใจเข้าลึกหายใจออกยกมือสองข้างขึ้นสูงเหนือศีรษะเลยค่ะกางผ้าออกนิดนึงค่ะดีค่ะ up หายใจเข้าลึกหายใจออกยก1หายใจเข้าลึกหายใจออกลง2ต่อเลยค่ะขอ10 ครั้งค่ะ
3 4
หมุนให้สุดเลยค่ะ
5
ดีค่ะ
6
สำหรับใครที่ไม่มีผ้านะคะ ให้ใช้สายนะคะสายยางยืดสำหรับการออกกำลังกายแทนก็ได้นะคะ
7 8 9 10
โอเคค่ะทีนี้นะคะจะเป็นส่วนของหลังบ้างนะคะ หายใจเข้าลึกหายใจออกค่อยๆยืดหลังล่างหลังกลางหลังบนนะคะช้าๆค่ะศีรษะมองตรงก่อนนะคะ สะโพกดันไปด้านหลังเหมือนเดิม หลังล่างหลังกลางและหลังบนนะคะ ค่อยๆก้มหน้าช้าๆนะคะมือเบาๆนะคะพอเราเริ่มเกร็งหน้าท้องได้ดีขึ้นแล้วนะคะ ให้มือเป็นส่วนแค่ ประคองกับผ้าเฉยๆโดยไม่ต้องพิงเยอะนะคะ เยี่ยมเลยค่ะ โก่งตัวขึ้นช้าๆค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้ลองเพิ่มนะคะ พอเวลาคุณแม่เมย์ยืดไปข้างหน้านะคะ ครูแอนขอให้นะคะ ขาขวานะคะ ยกขึ้นแบบนี้ อัพ และค่อยๆแทงไปด้านหลังด้วยไปพร้อมกันนะคะ ลองดูซิว่าแม่เมย์จะ balance ตัวได้ไหมนะ เตรียมตัวนะคะ หายใจเข้าลึกหายใจออกเขย่งเท้าขวาขึ้นก่อนค่ะ ยกเข่าขวาขึ้นนะคะ เอาใหม่ค่ะ ถ่ายน้ำหนักด้านซ้ายยกเข่าขวาขึ้นค่ะ 1 ค่อยๆลากขาไปด้านหลังลากมือไปด้านหน้าช้าๆค่ะ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าหายใจออกยาวๆ ขาตึงไว้นะคะ ครูจะคอยล็อกข้อสะโพกไว้ให้นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการล้มนะคะ หรืออุบัติเหตุนะคะ ในการฝึกช่วงแรกนะคะ เราจำเป็นจะต้อง ให้การดูแลนะคะ ผู้เรียนนะคะ โดยเฉพาะผู้สูงวัยให้ดีที่สุดนะคะ 100% นะคะ ต้องปลอดภัยค่ะ โก่งตัวขึ้นพร้อมเอาขาขวาวางค่ะ และยืน ทำได้ดีมากเลยค่ะ ด้านขวา ด้านซ้ายต่อนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกขาซ้ายขึ้นเขย่ง ยกเข่าขึ้นขอโทษค่ะ แล้วก็ค่อยๆลากมือไปด้านหน้านะคะ หน้ามองตรง นะคะ มือไม่ต้องพิงผ้าเยอะนะคะ ท่านี้ไม่ได้ง่ายนะคะ ค่อยๆฝึกนะคะ ค่อยๆฝึกนะคะ คว่ำสะโพกนะคะ hip square เข่าตึงนะคะ ปลายเท้าต่ำก่อนได้ไม่เป็นไรค่ะ คุณแม่เมย์นับให้หน่อยค่ะ
1
จะได้หายใจนะคะ ตัวสั่นหมดเลยค่ะ
3
ไม่เป็นไร ค่อยๆฝึกนะคะ
5 6 7 8 9
โก่งตัวขึ้นช้าๆ โอเค ครั้งนี้ใช้เป็นท่าใช้สองมือแล้วก็ขา balance นะคะ ทุกท่านจะเห็นนะคะว่า เริ่มที่จะดู challenge ขึ้นนะคะ ท้าทายขึ้นนิดนึงนะคะ มายืนด้านหน้าเลยนะคะ ท่าวันนี้นะคะก็จะเป็นท่าพื้นฐานกามเทพ ขอโทษค่ะ เป็นท่าพื้นฐานนางเงือกแบบเต็มผืนนะคะ แม่เมย์สะบัดผ้าเหมือนเดิมเราจะขึ้นเป็นผ้าเปลนะคะ สะบัดใหญ่ๆเลยค่ะ ดีค่ะ สะบัดเลยค่ะ สะบัด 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 โอเคค่ะ ประกบผ้าเหมือนเดิม2ทบนะคะ 1 ดีค่ะ สะบัด สะบัด แล้วก็อีกทบหนึ่งค่ะ 2 โอเคค่ะ แม่เมย์เดินมาจุด plumb line จุด plumb line คือจุดทิ้งดิ่งของผ้านะคะ เป็นจุดที่นิ่งที่สุด ยืนด้านหน้าค่ะ หันหน้าเข้าหาก่อนนะคะหันหน้าเข้าหาเหมือนเดิมก่อนนะคะโอเคค่ะ ทีนี้หันหลังเอานิ้วโป้งกดผ้าค่ะหันหลังเลยค่ะเอานิ้วโป้งกดยืนนะคะให้ตรงๆนะคะ อย่าเพิ่งรีบพิงผ้านะคะยืนด้วยเท้าฝ่าเท้าของตัวเองให้ตรงนะคะเหมือนเดิม ศีรษะตั้งตรงหน้ามองตรงคอยืดยาว นะคะ chest up ยกอกเก็บหน้าท้องเก็บก้นนะคะเข่าตรง นะคะมือนะคะให้กว้างกว่าก้นเล็กน้อยเพราะเราจะขึ้นไปนั่งนะคะหายใจเข้าลึกครูเทสก่อนนะคะหายใจออกเขย่งเท้าสองข้างพร้อมกดผ้าลงนะคะหายใจออกทางปากยาวๆเยี่ยมมากเลยค่ะ ลง ค่อยๆนั่งช้าๆโดยที่ผ้านะคะ make sure ว่าผ้านะคะคลุมก้นเรียบร้อยนะคะเอามือขึ้นไปจับผ้าเลยค่ะขาแตะพื้นไว้ก่อนนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะ ปลายเท้านะคะห่างเล็กน้อยนะคะ โอเคค่ะมือรูดลงมานะคะระดับหูค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ ปลายเท้านะคะชิดกันเลยก็ได้ค่ะโอเคค่ะ ค่ะครูจะเช็ค balance ก่อนนะคะว่าการนั่งนะคะแล้วปล่อยมือหนึ่งข้างคุณแม่เมย์โอเคไหมลองผายมือซ้ายออกด้านข้างนะคะ เยี่ยมเลยนะคะไปต่อนะคะมือซ้ายเลื่อนไปจับผ้าด้านขวาค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะนิ้วโป้งอยู่ด้านบนนะคะมือไม่ต้องเกร็งนะคะค่อยๆลูดมือลงมา เปิดหน้าสวยๆของเราไว้นะคะ หัวไหล่ไม่เกร็งคุณผู้ชายก็ทำได้เช่นกันนะคะในการฝึก balance นะคะแกนกลางพร้อมกับ side ด้านข้างสวยๆนะคะลองมาดูกันนะคะ โอเคขานะคะเกร็งไว้เกร็งขาหนีบก้นไว้ตลอดเวลา หนีบก้นไว้ตลอดเวลาแต่หัวไหล่ไม่เกร็งนะคะ เอนหลังมานิดนึงค่ะ เอนหลังตรงๆก่อนนะคะ สังเกตนะคะพอเอนหลังปุ๊บนะคะส่วนขาก็จะลืมเกร็งเพราะฉะนั้น เราต้องการให้เกร็งทั้งตัวเลยนะคะการเกร็งทั้งตัวจะดีอย่างไรจะช่วยให้ฟิตแล้วเฟิร์มนะคะได้เร็วขึ้นนะคะ เกร็งไว้นะคะสังเกตถ้าเขาไม่เกร็งเนี่ยตัวก็จะอ่อนๆนะ พอเอน หลังนะคะ45องศาให้เก็บคอด้วยจะได้ไม่เมื่อยคอนะคะสังเกตว่าแม่เมย์นี่จะรู้สึกว่าหน้าท้องแข็งแล้วนะคะเกร็งแล้วนะหายใจเข้าลึกหายใจออกทางปากยาวๆหายใจเข้าลึกหายใจออกยาวๆพอเอนหลังแล้วให้แม่เมย์นะคะเอน45องศาจ้าเอ๋มาด้านขวา สังเกตนะคะถ้าเกิดไม่เกร็งขาเกร็งก้นก็จะตัวจะส่ายเพราะฉะนั้นเราอยากให้แม่เมย์เนี่ยเกร็งทั้งตัวโดยที่ไม่เกร็งหัวไหล่เฉยๆ chest up ยกอกศีรษะตั้งตรง ไม่ต้องแอนหลังค่ะ เก็บเหมือนเดิมเนี่ยนะคะ โอเค เอนอีกนิดนึงค่ะ ดีค่ะ ศีรษะตั้งตรง ให้ระวังนะคะ เวลาที่ผู้เรียนนะคะ บางท่านมีอาการที่ เป็น น้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ ห้ามเด็ดขาดนะคะ แม่เมย์ไม่ได้เป็นเนาะ แม่เมย์ปกตินะคะ ถ้าห้ามให้เป็นแบบนี้เด็ดขาดเลยนะคะ ห้ามเอนศีรษะแบบนี้ ให้ตั้งตรงนะคะ เพราะบางท่านเนี่ยพอเอนปุ๊บนะคะ เป็นลมล้มพับเลยนะคะ ต้องระวังให้ดีนะคะ ตั้งศีรษะขึ้นสวยเลยนะคะ ตอนนี้ด้านข้างแม่เมย์ active มากเลยนะคะ ขาครูจะลองเพิ่มนะคะ เขย่งเท้าขึ้นค่ะ ตั้ง ยากขึ้นนิดนึงนะคะ เขย่งเท้าขึ้นนะคะ ลองลอยเข่าขึ้นหนึ่งข้างค่ะ พอยขาให้สุด ดีค่ะ แม่เมย์นับ10หน่อยค่ะ 1 2 3 4 5 จ้าเอ๋ไปอีกนิดนึงค่ะ
หนึ่งสอง สี่ ห้า หก
ดี
เจ็ด แปด เก้า 10
ขอสองขาดูสิคะ อัพ อีอ่ะ โอเค นับเลยค่ะ
หนึ่ง สองสาม
จะสังเกตนะคะว่ามีอาการที่
สี่
active เรื่องกล้ามเนื้อขึ้นแล้วนะคะ
ห้า เจ็ด แปด เก้า 10
ค่อยๆวางนะคะ 90 จะเร็วนิดนึง ศีรษะตั้งตรงมาเลยตัวตรงเลยค่ะ ด้านขวาผ่านไปนะคะ เดี๋ยวครูแอนมาขอดูด้านซ้าย หายใจเข้าลึกๆนะคะ ตั้งตรงเหมือนเดิมนะคะ ขานะคะ เปิดมือขวาค่ะ โอเค แค่นี้ก็ตัวแอบร้อนๆแล้วนะคะ จับไปด้านซ้ายค่ะ มือลุดลงมาต่ำหน่อยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ศีรษะนะคะ ตั้งตรงและเอนตัวมาด้านหลังก่อนนะคะ เอนด้านหลังก่อน แล้วถึงไปด้านข้าง นะคะ ให้เป็น 45 องศาแบบนี้นะคะ เกร็งขาไว้นะคะ เขย่งเท้าอัพ อึ๊บ ดีค่ะ เขย่งเท้าขวาขึ้นหนึ่งข้างค่ะ การเทสนะคะ ผู้เรียนนะคะ ต้องชัวร์ก่อนนะคะว่าทุกอย่างนะคะ balance และอยู่ได้จริง นะคะ อย่าข้ามขั้นตอนนะคะ เก็บคอ chin down ค่ะ chin down เก็บคอ เก็บหน้าท้องนะคะ หนีบก้นตลอดเวลา ขอขาซ้ายขึ้นด้วยค่ะ แม่เมย์นับ นะ
หนึ่ง สอง
โอเคค่ะ chest up ไว้นะคะ
สาม สี่
ดีค่ะ
ห้า
ดีค่ะ
หก เจ็ด แปด เก้า 10
โอเค ค่อยๆวางขาลงค่ะ นั่งตรงเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ ครูจะพาไปต่อนะคะ โดยครั้งนี้นะคะ ครูแอนจะให้แม่เมย์เริ่มเป็นไพป์ขานะคะ ยืดขาตรงนะคะ แล้วก็ ทำเป็น full mermaid เลยนะคะ ทีนี้แม่เมย์เชิญที่พื้นนะคะ เดี๋ยวครูฝึกที่พื้นให้ด้วยนะคะ นั่งที่พื้นเลยค่ะ นั่งขัดสมาธิไว้ก่อนได้ค่ะ โอเคค่ะ ยืดขาตรงเลยค่ะแม่เมย์ปั๊บ แล้วเอามือซ้ายนะคะ วางข้อศอกด้านซ้ายแบบนี้เลยค่ะ เวลาวางข้อศอกนะคะ ศีรษะเหมือนเดิมนะคะ ให้ตั้งตรงอย่างนี้ กำหมัดได้เลยค่ะ วางให้เต็มนะคะ หัวไหล่ตรงกับข้อศอกนะคะ โอเค ขยับขามาด้านข้างค่ะแตะไว้นะคะ เอ็นตะแคงตัวได้เลยค่ะ ดีค่ะ ตะแคงตัวขึ้นนะคะ โอเคค่ะ สังเกตว่าจะเหมือนนะคะ อยู่บนผ้าเลยนะคะ ทีนี้ตัวตรงนะคะ ให้ขานะคะไขว่ห้างมาด้านหน้าได้เลยค่ะ โอเค ตั้งได้ไหมคะ โอเคค่ะ สำหรับใครไม่ได้ก็พาดมาเฉยๆได้นะคะ แบบนี้ได้นะคะ เอาเข่าวางได้ แบบง่ายๆแบบนี้ก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ แบบนี้ก่อนได้ค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ มือสังเกตนะคะ เมื่อกี้เราเอน 45 องศานะคะ ถัดมาเดี๋ยวเราจะให้แม่เมย์ได้ทำเป็น full mermaid แบบนี้เลยนะคะ โดยที่มือขวาจำได้ไหมคะ มือขวาจะจับผ้าอยู่แบบนี้ นิ้วโป้งอยู่ข้างบน chest up ก็คือยกอกหลังตรงนะคะ ศีรษะไม่ห้อยเห็นไหมคะ ถ้าศีรษะห้อยก็จะทำให้อาการมึนเวียนศีรษะได้ หรือสำหรับคนที่เป็นน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ย ก็อาจจะมึนนะคะ แล้วก็ไม่อยากเรียนต่อเนาะ เพราะว่าเกิดเอฟเฟกต์นะคะ ที่รู้สึกไม่ดี แล้วก็มึนเวียน หรืออาจจะล้มพับได้เลยนะคะ ทีนี้ดูหัวไหล่ซิว่าแม่เมย์ ดีมากเลยค่ะ ศีรษะจะตั้งตรงแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ คอจะยืดยาวเห็นไหมคะ สวยเลยค่ะ หนีบก้นไหมคะ ดีค่ะ ปลายเท้า เยี่ยมเลยค่ะ เก็บหน้าท้อง และอย่าลืมนะคะ ถ้าเราไม่เกร็งหน้าท้องนะคะ ท้องมันจะห้อยลงไปแบบนี้ เราต้องต้านเขาขึ้นมาโดยการเกร็งหน้าท้องให้สุด chest up เห็นไหมคะ โอเคค่ะ ขออีกด้านนึงค่ะ แม่เมย์ค่ะ ในหลักสูตร Wellness Yoga Fly Thai นะคะ เราจะมี 7 ศาสตร์ผสมกันนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือโยคะและพิลาทิสด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะค่อยๆอธิบายให้ฟังไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ข้อศอกวางให้ตรงกับหัวไหล่นะคะ ตัวตรงเห็นไหมคะ ขาตรงนะคะ โอเค ยืดมือซ้าย หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว จำท่าแบบนี้ไว้นะคะที่พื้น เดี๋ยวเราจะไป challenge กันที่ผ้าต่อนะคะ บนผ้าก็จะมีความ challenge ในเรื่องของการทรงตัวมากขึ้น และความสนุกมากขึ้นนะคะ ถ้าพื้นฐานทุกคนนะคะ ผ่านได้แต่ละขั้นตอน เราก็จะสามารถเรียนนะคะ ตัวของ Wellness Yoga Fly Thai ได้ดีและมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ โดยปลอดภัย 100% นะคะ ดูเหมือนเดิมนะคะ ตัวปั้ง เยี่ยมเลยค่ะ เปิดปากหายใจไว้ อย่ากั้นหายใจนะคะ ส่วนใหญ่คนจะชอบติดไม่หายใจเวลาออกกำลังกายนะคะ มันก็จะทำให้เกิดอาการเหนื่อย แล้วก็มึนศีรษะได้ค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าคุณแม่เมย์จะสามารถทำท่าพื้นฐานนางเงือกบนผ้าเต็มผืนได้สมบูรณ์หรือเปล่านะคะ มาดูกันนะคะ โอเค มาเลยค่ะ ผ้านะคะจะเป็นผ้าเต็มพื้นแบบนี้แล้วนะคะ คุณแม่เมย์เอานิ้วโป้งกดไว้และยืนก่อนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทุกครั้งที่จะขึ้นผ้านะคะ อย่าลืมว่าเราต้อง test การทรงตัวให้ดีทุกครั้งนะคะ อย่าเผลอนั่งเร็วนะ บางทีนั่งเร็วไปก็หงายท้องมีนะคะ ต้องคอยระวังหายใจเข้าลึกหายใจออกเขย่งเท้าขึ้นเลยค่ะ up ค่อยๆสอดผ้าไปใต้ก้นแล้วนั่งช้าๆค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ มือเลื่อนไปจับด้านบนค่ะ เปลี่ยนมือจับสูง เอาขาวางที่พื้นได้เลยค่ะ มาดูกันนะคะ 45 องศาแรกคุณแม่เมย์นะคะทำได้ดีอยู่แล้วนะคะทีนี้เราจะ challenge ในการต่อเป็น full mermaid นะคะ มือขวาเลื่อนไปจับผ้าซ้ายค่ะ เปิดมือขวาจับผ้าซ้าย มือซ้ายจับต่ำลงมานะคะ เปิดหน้า เอนหลังมาก่อน อย่าเพิ่งเอนข้างเอนหลัง และเกร็งหน้าท้องก่อนนะคะ ขานะคะชิดติดได้ค่ะ เอนมาด้านซ้ายโดยที่ศีรษะไม่ห้อย เยี่ยมเลยค่ะ หัวไหล่ไม่เกร็ง chest up เก็บหน้าท้อง ม้วนก้นกบ เข่าชิดติดกันขาตรงนะคะ โอเคค่ะ สวยงามเลยค่ะ รูดมือลงมานะคะ ลองยกเข่าขึ้นนิดนึงจากพื้นเขย่งโดยการเขย่งก่อนได้ค่ะดี ถ้าเขย่งได้แล้วลอยขามั่นใจดีมากเลยค่ะ แม่เมย์บอกอยากไปต่อแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ครูจะยืน safe ยืดขาตรงก่อนค่ะแม่เมย์ยืดขาตรงสวยค่ะ ขานะคะ นี่คือพื้นฐานยิมนาสติกมาแล้วนะคะ ปลายเท้าพลอยเข่าตึงเกร็งหน้าท้องเปิดปากหายใจด้วยค่ะ พีลาทิสคือการโฟกัสกล้ามเนื้อเฉพาะจุดนะคะ ทุกอย่างนะคะเจ็ดศาสตร์ของเราอยู่บนผ้านะคะ ต้องทำให้ดีและสวยงาม posture สวยงามมาจากพื้นฐานการเต้นที่ดีด้วยนะคะ ลองเปิดขามาด้านหลังสิคะคุณแม่เมย์ครู safe นะคะ ขาตรงค่ะ ขาตรงค่ะพ้อยขาสวยค่ะ สวยค่ะ เปิดไหล่ค่ะ เปิดไหล่ยังค่ะยังค่ะ จับผ้าค่ะ ยังไม่ให้ปล่อยมือเลยนะคะ พื้นฐานนะคะ ต้องจับผ้าตลอดค่ะ เปิดตัวแอนตัวไม่ต้องต่ำลงแล้วค่ะ มองไปด้านผ้าสีดำเลยค่ะ ดีค่ะ แอนตัวออกทางนี้นิดนึงค่ะ ดีค่ะ สวยเลยค่ะ คุณแม่เมย์นับ10ให้หน่อยค่ะ ไหวไหมคะ
1
โอเคค่ะ
2
ไหวไหมคะ
4
ครู save ให้ก่อนนะคะ ดีค่ะ
7
ศีรษะไม่ห้อยค่ะ
8
สวยค่ะ
9 10
โอเค ค่อยๆยกตัวขึ้นมานั่งเหมือนเดิมนะคะ เอาขาวางพื้นก่อนนะคะ โอเคค่ะแหมคุณแม่เมย์นะคะ สามารถฝึกได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะไปด้านขวาถัดไปนะคะทีนี้ด้านขวาเดี๋ยวครูแอนนะคะ จะทำให้เป็นสำหรับคนที่ยังไม่สามารถ balance สองขาได้นะคะ เดี๋ยวครูแอนจะทำให้ดูว่าการสอนนะคะเป็น step ที่ปลอดภัยแล้วก็ละเอียดเป็นอย่างไรนะคะ มือซ้ายเปิดนะคะ จับผ้าด้านขวา อันดับแรกอย่าลืมนะคะ เช็ค balance เรียบร้อยเสร็จ เอนหลังก่อน เอนหลังแล้วดูหน้าท้องก่อนนะคะว่ามั่นคงไหมนะคะ เอนขวาค่ะ ช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ศีรษะค่ะ การออกกำลังกายแบบนี้จะช่วยให้ฟิตและเฟิร์มนะคะ แล้วก็บำบัดอาการบาดเจ็บได้ค่อนข้างดี เพราะไม่มีแรงกระแทกใดๆเลยนะคะ เขย่งเท้าทีละข้างนะคะ 1 2 โอเคค่ะ เขย่งเท้าเสร็จถ้าผ่านนิ่งพอนะคะ มือ chest up หัวไหล่ไม่เกร็ง ยกเข่าขึ้นช้าๆค่ะ สองข้างเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ ให้ฝึกคว่ำสะโพกก่อนโดยที่ขายังไม่ต้องยืดมานะคะ ลองคว่ำสะโพกเฉยๆก่อนค่ะ โดยศีรษะไม่ห้อยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ จะแตกต่างจากเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าขาจะเป็นขาคู้นะคะ ความมั่นใจจะเยอะขึ้นหน่อย ศีรษะไม่ห้อยนะคะ ขาพอยให้สวยงามนี่คือ basic ยิมนาสติกที่ดีนะคะ ครู save แบบนี้ก่อนนะคะ เยี่ยมเลยค่ะ แม่เมย์นับ
1 2
ดีค่ะ เข่าชิดติดอกไว้เลยค่ะดีค่ะ
3 4
เยี่ยมเลยค่ะ
5
ค่ะ
6
ดีค่ะ
7 8 9
ยืดขาตรงดูสิคะ ปั๊บ ยืดเองสิคะ ยืดเองสิคะ เอาแล้วค่ะ เริ่มสั่น ครูจะช่วย save ก่อนนะคะ ปั๊บ เปิดตัวค่ะ แอนตัวเลยค่ะ ดี เห็นไหมคะ พอมีครูนะคะ สามารถทำได้ดีเลยนะคะ โอเค ค่อยๆยกตัวขึ้นมานั่งช้าๆค่ะ เอาขาวางพื้นก่อนนะคะ นั่งให้สวยงามเหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ โอเค แม่เมย์นั่งก่อนนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนนี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าด้านข้างสวยๆที่เราอยากได้นะคะ ก็จะเป็นด้านข้างแบบนี้ ฝึกที่พื้นได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าฝึกที่พื้นเสร็จนะคะ เราฝึกที่พื้นแล้วก็สลับฝึกที่ผ้านะคะ ถ้าเรา test balance ทรงตัวได้ดีนะคะ test ระบบหายใจดีนะคะ posture สวยงามนะคะ เราก็จะไปตาม step ได้ดีมากเลยนะคะ และความปลอดภัยก็ 100% เช่นเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ลองดูสิคะว่าแม่เมย์นะคะ จะสามารถเปลี่ยนนะคะ หรือ adapt adjust ท่าเนี่ยจาก ตอนที่2นะคะ เป็นท่า pose ใดๆได้อีกนะคะ ลองมาดูกัน อันนี้จะเป็นความสนุกสนานที่เพิ่มขึ้นนะคะ โดยอยู่ในความปลอดภัยเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ แม่เมย์เหมือนเดิมขอด้านขวานะคะ เปิดด้านขวาเลยค่ะ จับท่าด้านซ้าย เอนไปเหมือนเดิมนะคะ ขาแตะพื้นไว้นะคะ ขาแตะพื้นไว้เต็มเลยค่ะ โอเคค่ะแม่เมย์ลองเอนตัวไปอีกนิดนึงนะคะครูจะกดเข่าแบบนี้แล้วเอามือซ้ายวางที่พื้นกลางไว้แบบนี้เลยค่ะให้ตรงกับหัวไหล่เสมอ ขยับเข้ามาให้ตรงดีค่ะศีรษะไม่นอนค่ะศีรษะตั้งตรงหน้ามองตรงค่ะ สวยเลยค่ะ หายใจเข้าออกลึกยาวครูไปต่อนะแม่เมย์ลองมองมือขวาตัวเองสิแล้วคลาย4นิ้วออกแล้วจับแค่ปลายๆดีค่ะแล้วยืดให้สูงเปิดปากหายใจค่ะ สวยมากเลยท่านี้ไม่ได้ง่ายนะคะว้าวแม่เมย์ทำได้ดีเลยนะคะ มันคือพื้นฐานการออกกำลังแบบเป็น ท่า พื้นฐานนางเงือกแต่เราปรับท่าให้สนุกมากขึ้นนะคะเปิดปากหายใจไว้นะคะแม่เมย์ ค่อยๆยกตัวขึ้นมานะคะโดยกำผ้าแล้วยกตัวขึ้น อีกข้างหนึ่งครูแอนจะ challenge ขาเพิ่มนะคะ การทำแบบนี้จะทำให้ผู้เรียนไม่มีความเบื่อนะคะแต่เราต้องดำเนินการตามหลักสูตรเท่านั้นมือซ้ายจับผ้าขวาค่ะแม่เมย์ เอนตัวไปด้านหลังและด้านข้างเหมือนเดิมค่ะ ขาแตะพื้นไว้ก่อนเข่าชิดติดกันนะคะ ดีค่ะมือขวาวางพื้นค่ะ วางให้เต็มเลยค่ะ ศีรษะตั้งตรง มือคลาย กำผ้าไว้มองมือซ้ายไว้ค่ะเยี่ยมเลยค่ะ chest up ไม่นอนค่ะหัวไม่นอนค่ะหัวตั้ง หัวตั้งขึ้นหน้ามองตรงค่ะหน้ามองตรงค่ะดีค่ะไม่เป็นไรค่ะ โอเคครูไปต่อนะมือแตะไว้มือแตะไว้เต็มดี challenge เพิ่มยกเข่าขึ้นว้าวพอยขาว้าว สวยเลยค่ะแม่เมย์นับ
หนึ่ง
เยี่ยมเก่งหน้าท้องสุดฤทธิ์เลยค่ะ
สอง สาม
ดีค่ะ
สี่
ลองยืดขาสิคะ
ห้า
เยี่ยมเลยค่ะแม่เมย์
หก
เก็บก้นดีๆสวยๆค่ะเยี่ยมเลยค่ะ
เจ็ด แปด เก้า
โอเค แม่เมย์เอาขาวางพื้นก่อนนะคะ ขึ้นมาสวยๆนะคะทำสวยแล้วต้องขึ้นสวยๆด้วยนะคะครูช่วย save ก่อนนะคะจับเลยค่ะ ลุกยืนเลยค่ะแม่เมย์เยี่ยมมากเลยค่ะแม่เมย์เชิญเลยค่ะ นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะ cool down กันเล็กน้อยนะคะหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก ยื่นมือไปด้านหน้าช้าๆค่ะ ค่อยๆก้มหลังล่างแล้วเอามือแตะพื้นก่อนนะคะแล้วค่อยๆก้มหลังกลางหลังบนและศีรษะค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยๆลูดมือขึ้นมาช้าๆนะคะโก่งตัวขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามชมย้อนหลังนะคะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง www.etvthai.tv ค่ะในรายการฟิตให้เฟิร์มนะคะสำหรับวันนี้ครูแอนกับแม่เมย์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ